สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว เปิดดวงครึ่งปีแรก สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ท่านที่เกิดราศีกุมภ์ คิดว่าพลาดแต่กลับได้ คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดดวงครึ่งปีแรกสำหรับท่านที่เกิดราศีกุมภ์ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณส่งเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามกันเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตกันให้ดีๆนะคะ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่ค่ะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุดสามจุดทางด้านขวามือนะคะ เป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ สำหรับท่านที่เกิดราศีกุมค่ะ จะเป็นช่วงที่การงานสะดุดตลอด อะไรที่คาดหวังว่าจะสำเร็จว่าจะได้แต่กลับไม่ได้ ส่วนอะไรที่ไม่ได้คาดหวังว่าจะได้แต่กลับได้ขึ้นมาค่ะ ด้านการเงินก็เช่นเดียวกันนะคะ เงินที่คาดว่าจะได้จริง พอถึงเวลากลับโดนหักค่านายหน้า โดนคนมาขอแบ่งไปทำให้ได้เงินน้อยลง โดยเฉพาะคนราศีกุมที่ธุรกิจต้องพึ่งพาคนกลาง นายหน้าจะโดนผลกระทบหนัก อาจจะส่งผลทำให้ต้องหางานใหม่ หรือว่าปิดกิจการเดิมไปหาธุรกิจอย่างอื่นทำ ใครที่เป็นข้าราชการอาจจะถูกดอง ไม่ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เพราะว่าโดนคนอื่นวิ่งเต้นตัดหน้าไปหมด แล้วก็ถูกเจ้านายลืม ซึ่งกว่าการงานจะกลับมาดีก็ต้องรอจนถึงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันเลยทีเดียวนะคะ เรื่องราวความรักเป็นช่วงที่จะมีอุปสรรคจากคนภายนอก หรือว่าคนรอบตัวที่ส่งผลทำให้ความสัมพันธ์ของคู่สั่นคลอน ใครที่มีคู่แต่งงานมีครอบครัว หรือคนที่มีแฟนคบหากันอยู่ เวลามีปัญหาควรจะพูดหาทางออกกันตรงๆสองคน ไม่ควรไปปรึกษาคนอื่นเขา หรือว่าเอาคนกลางมาไกล่เกลี่ย เพราะจะยิ่งทำให้ความสัมพันธ์แย่ลง ตกลงคืนดีกันได้ยาก แล้วอาจจะกลายเป็นทำให้เลิกกันไปได้เลยนะคะ ใครโสดอยู่จะกลายเป็นว่าถ้าไม่มีพ่อสื่อแม่ชัก ก็เลยไม่ได้เจอคนถูกใจ หรือว่าไม่ได้โอกาสติดต่อพูดคุยกับคนที่ชอบ ใครโสดแล้วอยากมีคู่ เลยกลายเป็นต้องอาศัยความช่วยเหลือจากเพื่อนฝูง และคนรอบข้างแทนค่ะ ชาวราศีกุมต้องระวังเรื่องของโรคเก่าๆที่เคยเป็นเมื่อ หกถึงเจ็ด ปีก่อน ที่รักษาหายแล้วกลับมามีอาการเป็นอีกรอบนะคะ แต่ว่าก็จะไม่หนักเท่ากับโรคเก่าที่เคยเป็นค่ะ เพียงแต่อาจจะทำให้ต้องไปหาหมอ เอายามาทานอีกรอบ ยิ่งใครที่เคยเป็นมะเร็งผ่าตัดรักษาหายแล้ว ควรจะไปตรวจสุขภาพอีกรอบเพื่อความสบายใจค่ะ นอกจากนี้ก็ยังต้องระวังปัญหาเกี่ยวกับโรคเหงือก ฟัน เช่น เหงือกบวม ฟันผุ ฟันคุด คนสูงอายุระวังทำฟันปลอมหายแล้วต้องไปทำใหม่ด้วยนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงครึ่งปีแรกสำหรับท่านที่เกิดในราศีกุมภ์ค่ะ สำหรับคลิปหน้านะคะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ